ตาเชียหาวนะครับวันนี้เราก็มา ร่วมกันศึกษานะครับ โอวาทของพระพันปีนะครับที่ท่านดูแล คุมโลกภูมิอยู่อันนี้เอามาจาก คัมภีร์เที่ยวเมืองนรกนะ หลวงพี่ก็จะ ได้บันทึกไว้นะเพื่อที่จะเป็นข้อมูล ว่าทำไม ต้องกินเจทำไมต้องฉันเจนะครับเพราะว่า ท่านจะได้กล่าวถึงโทษของการทานเนื้อสัตว์นะครับ ก็ขอบคุณพระพันปีนะครับ อันนี้หลวงพี่คัดมานิดนึงนะคัดเอามาหน่อยเดียวเองไม่ได้เอามาเยอะนะครับเพราะว่าคัมภีร์เที่ยวเมืองนรกไม่ได้เอามาด้วยนะอันนี้ คัดเอามาหน่อยเดียวเองเอาแค่สำคัญสำคัญเนาะ พระองค์ก็ทรงเมตตาว่านะครับ แต่ละสิ่งล้วนมีวิญญาณสิงอยู่ เว้นเสียแต่แตกต่างกันเพียงรูปร่างเท่านั้น ชาวโลกชอบกินอาหารพวกเนื้อสัตว์แน่นอนว่า ต้องบำรุงด้วยไขมัน มีธาตุโปรตีนสูงหน่อยกินเพื่อบำรุงร่างกายให้แข็งแรง นะพระองค์ก็เมตตาว่า ชาวโลกเนี่ยชอบกินอาหารพวกประเภทเนื้อสัตว์นะครับแน่นอนว่าต้องบำรุงด้วยไขมัน มีธาตุโปรตีนสูงหน่อยกินเพื่อบำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะครับแต่ไม่คิดว่าสัตว์สี่ชนิดล้วนมาจากการแปลงกายของหมู่มนุษย์ที่มีบาปเวรนะพระองค์ทรงเมตตาว่า มนุษย์แต่มนุษย์ไม่ได้คิดเลยว่าสัตว์สี่ชนิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์ปีกสัตว์น้ำแล้วล้วนมาจาก การแปลงกายของหมู่มนุษย์นะครับที่มีบาปเวรหนักนะครับอันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เคยเมตตาเหมือนกันนะครับว่า ก็พวกที่ทำกรรมหนักนะมีวิบากเยอะถึงได้ไปเกิด เป็นพวกสัตว์เดรัจฉานนะครับหรือว่าพระอานจี้กงก็ทรงเมตตาว่า โลภเกิดไปเป็นเปรตนะครับ ถ้ามีโทสะเกิดไปเป็นสัตว์นรกแล้วก็ถ้าหลงก็จะไปเป็นเดรัจฉานนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ถ้าเขาทรงเมตตานะครับว่าถ้าเราไปกินเนี่ยแน่นอนเราต้องรับวิบากเข้ามาแน่นอนเลยนะครับรับเอาวิบากของเขามาแน่นอนนะหรือพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่คงก็เคยกล่าวไว้เหมือนกันนะครับว่า เหมือนพระอรหันต์จี้กงในโลกเกิดไปเป็นเปรตนะถ้ามีโทสะก็ ไปเป็นสัตว์นรกถ้ามีโมหะหรือมีความหลงก็จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานงั้นถ้าเรากินเขาเนี่ยเราก็จะ รับหนึ่งที่แน่ๆคือรับวิบากของเขาแล้วก็ รับเอาความหลงของเขามาด้วยพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ทรงเมตตาเหมือนกันนะครับ ว่าไม่ดีนะครับเนื้อสัตว์ นะครับแต่ไม่คิดว่าสัตว์สี่ชนิดล้วนมาจากการแปลงกายของหมู่มนุษย์ที่มีบาปเวรที่ชั่วร้ายนะครับร่างของมันมีธาตุแห่งความไม่ซื่อสัตย์ชนิดหนึ่งอยู่นะครับและตอนที่มนุษย์ฆ่ามันตายนั้นมันก็ดิ้นรนเอาตัวรอดและเอาชีวิตรอดนะครับ ท่านก็พระองค์ทรงเมตตาว่าร่างของสัตว์เนี่ยจะ มีธาตุแห่งความไม่ซื่อสัตย์อยู่มีชนิดหนึ่งอยู่นะครับธาตุแห่งความไม่ซื่อสัตย์อยู่นะครับแล้วก็และตอนที่มนุษย์ฆ่ามันตายนั้นนะมันก็จะดิ้นรนนะครับเวลาเราที่ฆ่าสัตว์มันจะดิ้นหนีเอาตัวรอดใช่ไหมเพราะว่าแต่ก่อนหลวงพี่เคยเป็นนายพรานมาก่อนแต่ว่าเรารู้ว่า สัตว์เวลามันจะตายเนี่ยเคยเอาโหสีหน้าหนูแต่ก่อนหลวงพี่ไปล่าหนูใช่ไหมว่าเอาบ่วงเนี่ยเอาบ่วงไปล่อให้มันติดบ่วงแล้วก็ มันก็ติดบ่วงมันก็จะดิ้นหนีเพื่อเอาตัวรอดอันนี้รู้สึกว่าตัวเองผิดอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ยรู้สึกผิดอยู่แล้วก็สุดท้ายก็ต้องเอาปืนยิงมัน นะตอนนั้นด้วยความที่เรา เป็นนายพรานนะเนาะจะหามา กินอย่างเงี้ยก็เป็นวิบากกรรมของพี่ที่ต้องชดใช้อยู่นะ แล้วก็ <coughs> ในใจหวาดกลัวนะครับเพราะในใจของสัตว์มันจะเกิดคานอาหวาดกลัวนะครับในใจเขาก็จะรู้สึกเขากลัวตายเนาะเขาก็รักชีวิตเขาเนาะสัตว์เนาะเขาก็รักชีวิตเขาเนาะเพราะประสบการณ์เราก็มีแล้วก็การหมุนเวียนของโลหิตทั่วร่างกายของมันก็จะผิดปกตินะเวลาที่สัตว์มันหวาดกลัวในใจของเขาหวาดกลัวนะครับการหมุนเวียน ของโลหิตในตัวเขาก็จะเกิดการผิดปกติเครื่องในทุกส่วนเกิดมีสารพิษนะฮะมีสารพิษ เมื่อมนุษย์ฆ่ามันตายแล้วดื่มกินเลือดเนื้อของมันแม้จะมีประโยชน์แต่ สิ่งที่มีโทษได้หลบสิงอยู่ภายในนะครับ หากมนุษย์เกิดมีอาการเกร็งเครียดเช่นนี้บ่อยๆก็จะเกิดการเจ็บปวดได้เหมือนกันนะฮะคล้ายๆกับ หมอเกคอบบาทักกันเชรีอ่ะท่านเคยทรงกล่าวไว้ว่า สัตว์เนี่ยก่อนที่มันจะตายมันจะรักษาหลั่งสารชนิดหนึ่งออกมาเขาเรียกว่าสารอะดรีนาลีนสารอะดรีนาลีนสารตัวนี้มันเป็นพิษนะไม่ใช่สารแห่งความสุขนะเป็นสารแห่งความกลัวความพยาบาทคาดแค้นความตกใจมันจะหลั่งไว้ในเนื้อมัน นะเวลาเราไปกินเยอะๆก็จะ มีพิษนะก็เราก็ไปกินเอาพิษในนั้นมาพิษในเนื้อสัตว์เราไปกินเอาพิษในเนื้อสัตว์แล้วก็เข้ามาไว้ในกระเพาะของเรา นะครับ <coughs> หมอเจคอบท่านเคยบอกว่านะ ถ้าเรากินปลาเยอะๆนะถ้าเรากินปลาเยอะเซลล์ของเราก็จะเป็นเซลล์ของปลาถ้าเรากินหมูเยอะๆเซลล์ของเราก็จะเป็น มีเซลล์ของหมูเพราะว่ากระเพาะมันทำหน้าที่ย่อยใช่ไหม กระเพาะมันทำหน้าที่ย่อยเป็นตัวมีธาตุไฟธาตุลมธาตุไฟอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยไปทำปฏิกิริยาแล้วมันก็จะแปลงสภาพมากลายเป็นเซลล์ของเราในร่างกายของเรา เรากินอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีกินผักกินพืชผักเราก็จะมีเซลล์เป็นพืชผัก แต่ถ้าเรากินปลากินหมูกินอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเนื้อเนี่ยมันก็จะมีเซลล์ของสัตว์นั้นๆอยู่ในร่างกายของเราอย่างเช่นพระโพธิสัตว์กวนอิมท่านทรงเมตตาว่าเลือดคน นะครับ เลือดคนกับเลือดสัตว์นี่มัน มันผสมปนเปกันจิตใจของคนแล้วก็ จิตใจของสัตว์ มันได้ผสมปนเปกัน นะก็เลยทำให้ทุกวันเนี่ยจิตใจคนไม่ค่อยปกติ นะการศึกษาธรรมะก็ไม่ก้าวหน้านะครับเพราะว่า มัน ประกอบด้วยความหลงเข้าไปเพราะว่าสัตว์เขามีความหลงอยู่แล้วเมื่อเราไปกินแล้วก็กินเอาความหลง แล้วสัตว์บางตัวมันไม่มีในจิตสำนึกผิดชอบชั่วดีอะไรเลยนะจึงได้เห็นว่าจิตใจคนทุกวันนี้ถ้ายิ่งกินเนื้อสัตว์บริโภคเนื้อสัตว์มากแล้วไม่ได้ศึกษาพระธรรมยิ่งจะตกต่ำมากเลย แค่มีพระธรรมที่เป็นเครื่องกั้นเฉยๆนะครับต้องดีๆเพราะว่าเราต้องกระจ่างแจ้งในเรื่องนี้ค่อยๆข้างๆที่จะละเอียดเลยถ้าเราไม่มีโอกาสได้ศึกษาพระโอวาทของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆพระองค์ท่านไม่ว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม หรือว่าโอวาทของพระจิกงหรือว่าโอวาทของพระกสิริคันหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายพระองค์ที่ท่านมาประทับทิพยานในร่างสามคุณเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่กระจ่างแจ้งได้เลย นะอันนี้เราหลวงพี่วิเคราะห์มากันกองมาระหว่าง หมอด้วยหมอทางมังสวิรัตินะแล้วก็โอวาทของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาประทับทิพยานแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์เที่ยวเมืองนรกนะร่วมกันกองนะว่า อาหารเจนะ กินเถอะดีนะดีแล้วก็หนึ่งไม่เกี่ยวกรรมเราด้วยนะเพราะว่าพระอาจารย์เคยเมตตาว่า ถือบวชควร ละเว้นกรรมปาก อเดรัจฉานทั้งปวงล้วนยานเกิดจากเหลาหมู่ ศิษย์ทั้งหลายเอ๋ย เร่งกินเจเว้นกรรม แล้วก็โอวาทของพระมารดาก็ทรงเมตตาว่า ต่อให้เจ้าเสพอาหารพิสดารเหลือ อร่อยเนื้อชีวิตเขาเจ้ารับบาป นะต่อให้เรากินอาหารไม่ว่าจะอร่อยแค่ไหนพิสดารแค่ไหนแต่ว่าถ้าไปกินเนื้อเขาเราก็รับบาป พระกสิริคันก็ทรงเมตตาว่าให้เรากินเจเพื่อที่จะเว้นกรรมไม่เกี่ยวกรรมกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระโพธิสัตว์กวนอิมก็ให้ละเว้นการฆ่า ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเซียนหลายๆพระองค์ท่านก็ทรงเมตตาให้เราได้ละเว้นการฆ่า ขอขมากรรมเกี่ยวกับกรรมกินกรรมฆ่า นะครับก็ขออยากจะฝากไว้นะครับให้ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้นะครับถ้ากดไลค์กดแชร์หรือว่าเผยแพร่เอาไว้นำเล่าบอกต่อว่าตอนเนี้ยสวรรค์เบื้องบนท่านได้ประชุมกันแล้วว่าอาหารของผู้บำเพ็ญธรรมหรือว่านักปฏิบัติธรรมหรือ อาหารของมวลมนุษยชาติต้องเป็นอาหารเจอาหารพืชผักดีที่สุดเพราะว่าเราจะตรงต่อศีลห้า ของพระพุทธองค์นะครับเพื่อที่จะ <coughs> ไม่เกี่ยวกรรมกับเขาเพื่อที่จะลดแรงอาฆาตของวิญญาณของกุ้งของปลาของ ไก่ของหมูทั้งหลายเพื่อที่จะซอฟให้เขาได้อยู่รอดและปลอดภัยเพื่อที่จะไม่ตอกย้ำซ้ำเติมวิบากกรรมของเขาอีกโดยการตัดรอนชีวิตของเขาแล้ว นำมากินนะกินไม่พอยังเอาเขาไปขี้ลงส้วมอีก เขาก็ไปหมักไปดองในส้วมก็เหม็นก็เหม็นร่างกายของเขาก็เลย เกิดความพยาบาทอาฆาตแค้นนะพี่เคยอ่านตำราเล่มหนึ่งวิญญาณของสรรพสัตว์ทั้งหลายเขาด่าเลยนะด่าคนที่มากินคำหยาบๆเลย นะแล้วก็บางตัวก็ร้องไห้นะครับอันนี้มันก็เป็นเรื่องอีกของมิติหนึ่งเป็นเรื่องของ ภาควิญญาณนะถ้าเราช่วยกันได้นะขอให้ตรงต่อศีลปาณาติบาตของ พระพุทธองค์ที่พระองค์ทรง เมตตาไม่ให้พวกเรานั้นง่ายฆ่าสัตว์เมื่อทุกคน ไม่ฆ่าสัตว์นะเมื่อทุกคนไม่ฆ่าสัตว์ ก็จะไม่มีเนื้อสัตว์มากินอาหารที่มาถวายพระก็จะเป็นอาหารเจหรือพืชผักผลไม้พระก็เช่นกันนะครับพระความจริงแล้วเราจะไปเรียกร้องกิน แกงปลาหรือว่าน้ำพริกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอาหารประเภทเนื้อสัตว์ผิดพระวินัยนะ ถ้าเอาตามจริงๆแล้วถือว่าผิดพระวินัยพระไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้อง เอามากินได้เพราะว่ามันผิดต่อศีลปาณาติบาตของพระพุทธองค์ นะครับก็ขอฝากไว้นะสาธุทุกท่านถ้าเห็นว่าดีก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับสาธุจะเป็นบุญกุศลนะ